ช่วงฮาลาลจานอร่อย สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นสดตราต้นแก้ว ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์วันนี้นะคะ ช่วงฮาลาลจานอร่อยเราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ย่านเจริญกรุง107 แยก 3 นะคะ จะพามาหาร้านร้านหนึ่งนะคะ ที่อาจจะดูเหมือนอยู่ในซอยลึกนะคะ แต่จริงๆแล้วการเดินทางเนี่ยมาง่ายมาก ชื่อร้านว่า Gimme The Farm นั่นเองค่ะ ภายในร้านนะคะ เรียกได้ว่าบรรยากาศเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ อันนี้เราก็กำลังเดินเข้าจากปากซอยเมื่อกี้นะคะ พอเห็นป้ายปุ๊บเราก็เดินมาเรื่อยๆเลยนะคะ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นนี่เอาให้ดูเป็นไงมีอาคารพาณิชย์นะคะ สังเกตได้ไม่ยากเลยนะคะ ก็จะมีอาคารพาณิชย์เยอะมาก เดินมาแค่นิดเดียวจากหน้าปากซอยก็จะเจอแล้วค่ะ ทาดา อาคารพาณิชย์ ตึกนี้นะคะที่เป็นที่จอดรถอ่ะ แล้วร้านอยู่ไหนใช่ไหมนี่ค่ะ ถึงละเห็นป้ายร้านใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านพร้อมกันดีกว่าค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมครับ ผมอับดุลฮากีมนะครับ เป็นเจ้าของร้าน Gimme The Farm ครับความเป็นมาของร้านเหรอครับ ก็ร้านเริ่มต้นจากการปลูกผักครับแปลงเล็กๆ แล้วก็ค่อยๆนำผักเนี่ยมาประกอบอาหาร แล้วก็พัฒนาอาหารออกมาเรื่อยๆครับ จนเป็นร้านอาหารครับ Give me the Farm ครับ เป็นแสลงมาจากคำว่า Give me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  เป็นการนำผักมาไว้ที่ร้านครับ เอาฟาร์มมาไว้ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับ มีหลายความพิเศษครับความพิเศษแรกก็คือผักของเราเนี่ยเป็นผักที่ปลูกเองครับ ปลูกเองมาจากฟาร์มของเรา แล้วก็เมนูอาหารเป็นเมนูที่มีหลากหลายสัญชาติ มีเป็นอาหารที่มุสลิมของเราเนี่ยหาทานยากครับ ก็เป็นสไตล์ loft ครับ สไตล์อยู่แบบบ้านสบายๆครับ ตอนเข้ามาก็ยังต้องถอดรองเท้าครับ เหมือนอยู่ในบ้านเลยครับคอนเซปต์มีชั้นบนกับชั้นล่างครับ เป็นแอร์ทั้งหมดเลยครับ ก็ถ้าเกิดว่าสิ้นปีนี้ก็จะครบ 10 ปีเต็มแล้วครับ อายุ 10 ปีเต็มเปิดมาพนานแหละ ครับก็ค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆครับดีขึ้นเรื่อยๆก็บางทีก็ยังไม่ลูกค้ามาไกลๆทั้งนั้นเลยครับผมก็ไม่รู้ว่าเขารู้จักร้านได้ยังไงครับอาจจะเป็นปากต่อปากครับที่ร้าน Gimme The Farm นะครับเป็นอาหารที่เราตั้งใจทำครับแล้วก็จริงๆแล้วเป็นอาหารที่เราอยากทานครับเราเป็นมุสลิมเราเป็นลูกค้าตัวเองเหมือนกันเราอยากทานอะไรเราก็ทำทานดูครับที่เรามันหาทานยากเดี๋ยวเราก็อยากให้ลูกค้าของเราเนี่ยได้ลองดูครับอาจจะติดใจครับเชิญชวนครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับบังฮากิมนะคะเจ้าของร้าน Gimme The Farm ค่ะสลามอะลัยกุมค่ะ
สลามครับ
บางคะเมนูบนโต๊ะอาหารนะคะมีเรียกได้ว่าหลากหลายอย่างเลยเนาะเดี๋ยวให้บางแนะนำเมนูนิดนึงค่ะว่าแต่ละเมนูชื่ออะไรแล้วก็มีความพิเศษยังไงค่ะ
ได้เลยครับก่อนอื่นเราก็จะเริ่มจากออเดิร์ฟก่อนนะครับออเดิร์ฟนี่คือเกี๊ยวซ่าเรียกว่าเกี๊ยวซ่าโคโนมิครับก็จะมีความพิเศษตรงที่เราจะนำเกี๊ยวซ่าไส้แน่นของเราเนี่ยเป็นรสชาติที่แบบพี่ว่าหาทานเจ้ามุสลิมเนี่ยมันก็อาจจะไม่เหมือนคนอื่นแต่อยากให้มาลองชิมดูราดด้วยซอสโอโคโนมิยากิโรยด้วยปลาแห้งครับแล้วก็สาหร่ายครับมันเป็นรสชาติที่แบบหาทานยากนิดนึงความพิเศษของมันครับแล้วก็ไปที่จานต่อไปเลยนะครับจานต่อไปก็ต้องเป็นข้าวนะครับข้าวผัดหนำเลียบครับ
ค่ะ อันนี้น่าจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ค่ะ
ใช่เป็นสมุนไพรจีนครับหนำเลียบครับอาจจะผัดหอมกลิ่นกระทะเวลาทานเนี่ยเราก็จะต้องทานคู่กับตักข้าวหนึ่งคำแล้วก็เม็ดมะม่วงมะนาวเครื่องของมันนะครับ
จะมีเครื่องเคียงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จะเป็นรสชาติที่มุสลิมเนี่ยหาทานยากนิดนึงครับต่อไปก็จะเป็นยำวุ้นเส้นทะเลนะครับอันนี้ความพิเศษก็มีไว้ตัดเลี่ยนครับเพราะอาหารก็จะเป็นแบบมีความเลี่ยนแล้วก็เราต้องมีตัดเลี่ยนนิดนึงตามวินิสัยคนไทยนะครับแล้วก็ความพิเศษของมันก็คือเราไปทานแล้วเราไม่ค่อยชอบว่ารสไม่ค่อยจัดนะครับเราก็เลยทำให้แบบรสที่เราทานแบบจัดๆแบบคนไทยอะครับก็จะใส่เครื่องแบบตุ้มๆนิดนึงอะไรเงี้ยครับเป็นยำวุ้นเส้นทะเลครับต่อไปก็จะเป็นเนื้อแดงลมควันย่างแล้วก็สโมกด้วยควันไม้ลำไย
ค่ะ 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 โอ้
อันนี้คือสีธรรมชาติของเครื่องปรุงเราผ่านการหมักประมาณ3วันครับให้เนื้อนุ่มแล้วก็เราจะเอาไปย่างแล้วก็สโมกอีกขั้นตอนหนึ่งครับเนื้อมันก็จะนุ่มแล้วก็หอมครับเราวิธีเราแบบ ลงลึกมากเลยครับ
อืม
ก็ต้องนิดนึงครับต่อไปก็เป็นสลัด DIY ครับเรียกว่าสลัด DIY เมื่อก่อนเนี่ยร้านเราเนี่ยปลูกผักด้วย
อา
ก่อนที่จะย้ายไปเป็นทำฟาร์มใหญ่ที่พระราม2อันนี้ก็เป็นผักจากฟาร์มเราครับเป็นผักที่ใช่ปลอดสารพิษครับส่งมาโดยตรงถึงร้านเลย
สดใหม่เลย ค่ะ ใครที่ชอบทานอาหารสุขภาพก็เลือกเป็นเม่นูนี้ได้
ใช ใช่ก็จะแบบครบ5หมู่ทุกเมนูครับ
ค่ะแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีอีกเมนูอีกหลากหลายเลยนะคะของทางร้าน
ใช่ใช่เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
อันนี้ก็เรียกมาเป็น
ตัวเด็ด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 เป็นตัวเด็ดที่ลูกค้าทานรู้สึกว่าเฮ้ยหาทานที่อื่นยาก
สำหรับเมนูอื่นๆจะมีสไตล์ไหนบ้างอะคะบางฮาโก
ก็เรียกว่ามาที่นี่ก็ได้ครบทุกอย่างเลยครับมีโอ้โหทุกสัญชาติทุกสำหรับครอบครัวสำหรับเพื่อนฝูงมาปาร์ตี้ครับใครแบบอยากทานอะไรไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยมาที่นี่มีหมดครับอันนี้คือแบบจุดเด่นที่ลูกค้าชอบมาเลยนะครับว่ามาแล้วก็แบบทุกคนสามารถทานอะไรที่ตัวเองชอบได้โดยที่แบบนั่งร่วมกันได้
สั่งคนละอย่างแล้วก็มา
ใช่ครับทุกสัญชาติทุกโอ้โหทุกชนิดจริงๆครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นข้าวเป็นสลัดเป็นยำเป็นสเต็กมีหมดเลยครับ
แบ่งกันกินค่ะ สำหรับเมนูที่จะสาธิตให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รับชมเป็นเมนูอะไรคะ
ก็จะเป็นตัวเด็ดเนี่ยครับเป็นเมนูแซ่บของคู่คนไทยของเราครับเป็นยำวุ้นเส้นทะเลครับ
สำหรับคนที่อยากเห็นขั้นตอนการทำนะคะ ก็สามารถรับชมได้ในครั้งถัดไปนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาอาหารละศีลอดอยู่นะคะ ก็แวะมาได้นะคะ ที่ร้าน Gimme The Farm ค่ะ ตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ
ซอยเจริญกรุง107แยก3ครับ
ค่ะ แล้วเวลาเปิดปิดช่วงเดือนรอมฎอนนะคะ
ก็จะเปิดตามปกติเหมือนที่ร้านเปิดเลยครับ 11:30 ถึง 20:30 ครับ
หรือว่าใครที่อยากมาละศีลอดที่ร้านนะคะ แนะนำให้โทรมาสั่งหรือว่าจองผ่านช่องทางไหนได้บ้างอะคะ
ทั้งโทรศัพท์แล้วก็ Facebook Page เลยครับตามชื่อร้านเลยครับ Gimme The Farm ครับ
ใครที่ไม่อยากมาทานที่ร้านนะคะ อยากละศีลอดอยู่ที่บ้านก็สามารถสั่ง Delivery ได้นะคะ มีช่องทางอะไรบ้าง
มี Robinhood ครับมี LINE MAN แล้วก็มี Grab ครับ
นอกจากนี้ทางร้านมีเมนูอะไรพิเศษในช่วงเดือนรอมฎอนไหมคะ
โอ้มากมายเลยครับเรามีคอนเซปต์1อาทิตย์1เมนูพิเศษครับยังไงรอติดตามทางเพจครับ
ก็สามารถไปกดติดตามเพจไว้ได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดอาหารที่น่าทานเนาะสำหรับใครนะคะที่มาละศีลอดที่นี่นะคะ ก็มีห้องละหมาดรับรองให้เรียบร้อยเลยค่ะ วันนี้นะคะทางรายการต้องขอขอบคุณบังฮากีมนะคะ เจ้าของร้าน Gimme The Farm ที่ให้ทางรายการได้เข้ามาถ่ายทำนะคะ และวันนี้นะคะ ทางรายการมีผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นสดตาต้นแก้วมอบให้กับทางร้านด้วยค่ะ วันนี้ช่วงฮาลาลจานอร่อยหมดเวลาลงแล้ว ดิฉันและบังฮากีมจากร้าน Gimme The Farm ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งถัดไป อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ
สลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มยำกันเลยนะคะ
เราจะใส่เป็นกุ้งปลาหมึกก่อนนะคะ กุ้งปลาหมึกก่อน
อันนี้ก็จะเป็นชิ้นโตๆเลยนะคะ
เพราะเราคัดมาอย่างดีใช้ตัวใหญ่กุ้ง
อันนี้กุ้งของทางร้านเราเอาไปลวกประมาณกี่นาทีอะคะ
10 วิค่ะ
อ๋อ
แล้วหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
สดๆ